Audio preview. Audio preview.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Aum Bellezza beauty blogger สาวประเภทสองคนแรกของเมืองไทย เปิดตัวกันยิ่งใหญ่อลังการนิดหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะพี่อ้ำจะมาทำการเพิ่มเปิดถุงช้อปปิ้งนะคะ เป็นเสื้อผ้าจากต่างประเทศนะคะ พี่อ้ำสั่งมาจากเว็บไซต์ zaful เอ้ยหรือว่าเซฟูหรือว่าเซฟูวะเป็นของจีนนะพี่อ้ำไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไรนะคะ ปกติบอกซาซาซาล่าบ้านเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็น zaful แล้วกันเนาะและเอาไว้ในฐานที่เข้าใจนะคะ เราขอเรียกว่า zaful แล้วกันนะคะ พี่อ้ำให้ดูหน้าตานะคะ พี่อ้ำใช้แอปพลิเคชันนะคะ zaful นะคะ ดาวน์โหลดมานะคะ ลงไว้ใน iPad เนาะถ้าใครไม่มีแอปพลิเคชันก็เข้าเว็บไซต์ก็ได้ ดับเบิลยู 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 zaful อะไรเงี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกันแกแล้วก็แอปพลิเคชันเนี่ยพอโหลดมาเป็นภาษาไทยด้วยเลิศมาก ก็มีเสื้อผ้าต่างๆ มากมายเลยนะคะ แล้วก็มีพวก accessory ด้วยนะคะ พวกกระเป๋าพวกรองเท้านะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้ากีฬาด้วย เสื้อผ้าเนี่ยก็มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะส่งฟรีจากเมืองจีนเลยนะคะสำหรับคนที่ซื้อเกิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะต้อง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง บาท จะเอาเศษมาทำหาอะไร บอกเลยนะคะว่างงมากคือแบบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่า หนึ่งพัน ก็ไม่ได้จะต้องมี สองร้อยแปดสิบสอง บาทด้วย โอ้ยมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าตอนที่เราสั่งมาแล้วไปรษณีย์มาส่งหน้าตาของที่เขาส่งมาเป็นยังไงทาดา ก็เขาส่งมาเป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้าต่างๆที่เราสั่งเนี่ยอยู่รวมกันมาในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้ำมาให้ดูตัวแรกกันเลยนะคะ ที่เราสั่งมานะคะทาดา เขาแพ็คมาดีมากเลยนะคะ ใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วก็ตรงถุงนะคะ จะเขียนคำว่า zaful ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบบาร์โค้ดนะคะ มี คิว อาร์ code แล้วก็มีคำว่า made in China นะคะ เป็นเบอร์อะไร แล้วก็สีอะไรด้วยนะคะ อันนี้เป็น Y แล้วก็ L นะคะ คือชอบนะคะ แพ็คเกงแพ็กเกจอะไรเงี้ย คือทำออกมาได้โอเคมากๆเลย เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยค่ะทาดา ตัวนี้จะเป็นสายเดี่ยวลูกไม้สีขาวแบบนี้นะคะ พี่อ้ำชอบมาก พี่อ้ำกะว่าจะเอามาใส่กับกางเกงเอวสูงนะคะ กระโปรงเอวสูง หรือว่าใส่เสื้อ blazer คลุมทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ คือเป็นลูกไม้ที่ดีนะคะ เวลาจับเนี่ยมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ไม่ได้เป็นลูกไม้ที่แบบว่ายืดไม่ได้นะคะ อันนี้ยืดได้อีกนิดหนึ่งนะคะ พี่อ้ำเอามาใส่กับกางเกงลายสก๊อต กางเกงสีดำ กางเกงสีต่างๆ ก็ได้นะคะ เพราะว่าสีขาวมันจะเข้าได้กับทุกสีนะคะ มีซับในมาให้ด้วยนะคะ ที่ด้านข้างของเสื้อนะคะ ก็จะมีซิปนะคะ สามารถรูดปิดเปิดได้นะคะ เวลาที่เราแบบสวมใส่หรือถอดออกเนี่ยก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวข้างล่างนะคะ ก็จะมีแบบระบายระบายลูกไม้ด้วยแก คือ detail สวยนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นเสื้อคลุมนะคะ มาดูเสื้อคลุมที่พี่อ้ำสั่งมากันเลยจ้า เสื้อคลุมที่พี่อ้ำสั่งมานะคะ จะเป็นเหมือนลายสกอตนะคะ จะเป็นลายลายนิดหนึ่งนะคะ ตัวผ้าเนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่าอมชมพูอมน้ำตาลนิดๆนะคะ แล้วก็ผ้าเนี่ยค่อนข้างบางนะคะ บอกตรงๆว่าตอนแรกที่สั่งมาก็คิดว่ามันจะหนากว่านี้นะคะ แต่พอได้ผ้าบางมาก็รู้สึกว่าโอเคขึ้นมาอีกประมาณสิบระดับเลยนะคะ จากเดิมเพราะว่าถ้าหนาเนี่ยเราเป็นคนขี้ร้อนนะคะ ใส่ที่บ้านเราก็จะลำบากนิดหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นผ้าบางๆนะคะ ถ้าใส่ที่บ้านเราเนี่ยก็คือใส่สบายนะคะ สามารถใส่ไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนตรงลายเนี่ยมันจะมีแบบว่าสีขาวนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลด้วยนะคะ สวยมากแต่ว่าดูในกล้องเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะคะ แต่ว่าถ้าใส่ออกมาแล้วจะสวยมาก กระดุมของเสื้อตัวนี้นะคะเลิศมากเลยนะคะ เวลาเราซื้อเสื้อมาส่วนใหญ่เนี่ยกระดุมเนี่ยมันจะคนละสีกับเสื้อใช่ป่ะแต่ว่าตัวนี้นะคะ กระดุมเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ กระดุมเนี่ยเป็นลายเดียวกับเสื้อเลยแกคือเลิศมากนะคะ เวลาใส่เนี่ยมันก็จะแบบเป็น pattern เดียวกันนะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะล้วงเข้าไปได้นะคะ ใส่ของได้นะคะ เวลาจะสั่งเสื้อผ้าตามอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยให้สั่งที่ใหญ่กว่าตัวเองนิดหนึ่งสั่งเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าถ้ามันเล็กไปเนี่ยมันแก้ไม่ได้ แต่ว่าถ้ามันใหญ่ไปเนี่ยสามารถแก้ให้เล็กลงได้นะคะ เวลาจะซื้อเสื้อผ้าจำไว้เลยสั่งออนไลน์สั่งอะไรเงี้ยนะคะ เอาใหญ่กว่าเดิมนิดหนึ่งคือใหญ่กว่าตัวเรานิดหนึ่งเผื่อไว้ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าเสื้อผ้าที่เราสั่งมาเนี่ยจะพอดีตัวหรือเปล่านะจ๊ะ และตัวต่อมานะคะพี่อ้ำภูมิใจเสนอมากๆนั่นก็คือเดรสที่พี่อ้ำใส่อยู่ตัวนี้จ้าเป็นเดรสดำนะคะ คือพี่อ้ำเนี่ยชอบใส่เดรสมากมากๆเพราะว่าเวลาเราใส่เดรสเนี่ยมันใส่สบายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องคิดเยอะ คือเขาคิดมาให้แล้ว คือซื้อมาปุ๊บใส่ได้ก็คือจบ แต่ว่าถ้าเราซื้อเสื้อมาซื้อกางเกงมาเนี่ยมันจะต้องแบบ mix and match ให้แบบพอดีกันให้มันดูสวยใช่ป่ะแต่ว่าเดรสเนี่ยคือคนที่แบบไม่มีความรู้เรื่องเสื้อผ้าก็สามารถซื้อมาแล้วก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเดรสสีดำนะคะ มันคล้ายๆผ้าหนังนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่หนังนะคะเออใส่แล้วแบบสบายนะคะแล้วก็เป็นสายเดี่ยวนะคะ ตรงนี้มันจะดูหลวมนิดหนึ่งใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเรานมใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตึ้งออกมาอย่างนี้มันก็จะพอดีใช่ป่ะแล้วพี่อ้ำชอบตรงที่ว่ามันไม่ปิ้นออกมาตรงนี้นะคะ คือพี่อ้ำเนี่ยเหมือนมีตรงเนี้ยนะคะ เป็นเนื้อเยอะๆเอาเวลาเราใส่เสื้อผ้าที่มันแบบรัดๆเนี่ยมันจะปิ้นออกมานะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ปิ้นแกคือพี่อ้ำชอบมากนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยนะคะ เป็นซิปหลังแกสามารถลูดขึ้นลูดลงใส่ง่ายนะคะ มาดูข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะวาวๆแหว่งๆนิดหนึ่งนะคะ ให้เห็นเนื้อของเราดูแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ยั่วๆบดๆนะจ๊ะแล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีการแบบว่าเย็บเข้ารูปนิดหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมีสะโพกเหมือนเอวคอดเหมือนหุ่นดีนะจ๊ะแล้วก็ตรงนี้เป็นกระดุมนะคะ ลงไปข้างล่างเลยเราสามารถปลดกระดุมออกได้นะคะ ถ้าเราอยากจะปลดถ้าเราแบบว่าอยากจะแบบผ่าขึ้นมาสูงๆเราก็ปลดขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ว่าพี่อ้ำเนี่ยไม่อยากผ่านะคะพี่อ้ำอยากจะติดไว้แบบนี้นะคะ ขอติดไว้แบบนี้แล้วกันนะจ๊ะชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นเสื้อผ้าออกกำลังกายนะคะ เนื่องจากว่ามีงานอีเวนต์นะคะ ที่ธีมออกกำลังกายเยอะมาก แล้วเราเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าออกกำลังกายเลยนะคะ เราก็เลยจะต้องหาซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่เอามาใช้สำหรับใส่ไปออกกำลังกายตามงานอีเวนต์ได้นะคะ มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะคะทาดา ตัวนี้เป็นเสื้อนะคะที่พี่อ้ำภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคะเป็นเสื้อที่มีความแบบเป็นผ้านิ่มมันจะมีฮูดด้วยนะคะสามารถใส่แบบไปเดินห้างได้สมมติว่าเวลาเราไปฟิตเนสตามห้างเนี่ยนะคะเวลาแบบว่าฟิตเนสเสร็จแล้วลงมาช้อปปิ้งอะไรเงี้ยนะคะก็เอาเสื้อตัวเนี้ยนะคะใส่คลุมลงมาได้ตัวเสื้อเนี่ยมันจะมีความแบบว่าระบายอากาศได้ดีนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นผ้าที่แบบว่าไม่หนามากด้านบนนะคะตรงเนี้ยนะคะตรงแขนก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตารางตารางเป็นเหมือนรวงผึ้งนะคะคือระบายอากาศได้ดีมากพี่อ้ำชอบนะคะแล้วก็มีฮูดด้วยแกสามารถใส่หัวได้เลิศมากพี่อ้ำชอบนะคะตัวนี้น่ารักดีนะคะเป็นสีขาวแล้วก็มีแถบดำนะคะคือตัดเย็บออกมาได้ดีมากเลยนะคะผ้าโอเคมากแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยแกเวลาไปออกกำลังกายแล้วก็แบบว่าเออสวยเก๋แล้วนะคะตอนนี้ก็จะแบบว่าออกกำลังกายได้บ่อยขึ้นเพราะว่ามีเสื้อผ้าสวยๆใส่ไปออกกำลังกายเนาะก็คาดหวังว่าปีนี้สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายบ่อยขึ้นนะคะตัวต่อมานะคะจะเป็นกางเกงนะคะที่จะเอามาใส่คู่กับเสื้อตัวเมื่อกี้นะคะทาดา เป็นเหมือนกางเกงวอร์มนะคะที่แบบว่าเอวยืดได้แบบนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราตัวใหญ่ตัวเล็กเนี่ยมันสามารถยืดแล้วก็ดึงหูตรงนี้นะคะให้มันเข้ารูปได้นะคะจะได้ไม่หลุดนะคะแล้วก็ผ้าเนี่ยเป็นเหมือนผ้าร่มนะคะมีความนุ่มนิ่มแล้วก็ลื่นมือมากๆเลยนะคะชอบมากแล้วตรงขานะคะก็เป็นยางยืดเหมือนกันนะคะทำให้มันสม็อกขานะคะเข้ารูปนะคะแล้วก็ข้างๆนะคะนี่แกเลิศมากเป็นกางเกงแฟชั่นเลยเพราะว่ามันมีแถบนะคะเป็นสีแดงนะคะกับสีขาวนะคะแล้วก็มีตัวอักษรเขียนเห็นป่ะเนี่ยเออแบบนี้เลยแกเลิศนะคะพี่อ้ำชอบที่แบบเป็นดำแดงขาวนะคะคือมันคุมโทนสามสีนะคะเสื้อก็เป็นแบบว่าขาวดำนะคะอันนี้ก็ขาวดำแดงแกเลิศแล้วกางเกงตัวเนี้ยนะคะพี่อ้ำบอกเลยว่าไม่จำเป็นจะต้องใส่ไปฟิตเนสอย่างเดียวนะคะเราสามารถใส่แบบว่าขึ้นเครื่องอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเพราะว่าใส่สบายมากแล้วก็สวยมากนะคะเป็นครั้งแรกเลยที่พี่อ้ำได้ลองสั่งกับเว็บ zaful นะคะสั่งไปแกเชื่อมาไม่ถึงสิบสี่วันของก็มาส่งแล้วนะคะแล้วก็ของเนี่ยมีคุณภาพดีมากไม่โดนภาษีด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มกับเงินที่เราเสียไปนะคะตอนนี้นะคะคนไทยรู้จักเว็บ zaful น้อยมากนะคะเวลาเราสั่งเสื้อผ้าจากเว็บนี้มานะคะก็ปลอดภัยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะไปจ้าเอ๋กับใครตามสถานที่ต่างๆแกพี่อ้ำหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel ให้พี่อ้ำด้วยนะคะหรือว่าใครมีคำถามอะไรนะคะอยากจะถามพี่อ้ำก็คอมเมนต์ถามพี่อ้ำที่ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยจ้าวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel ให้พี่อ้ำด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
Audio preview.